ฏการณ์ แล้วก็ผู้สร้างนวัตกรรม แล้วก็ผู้นำ แล้วก็ผู้ให้การสนับสนุนนะคะทั้งหมด 5 หมวด ซึ่งชื่อของคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์นะคะ หัวหน้าพรรคก้าวไกล แคนดิเดตของนายกรัฐมนตรีประเทศไทยนะได้ติดโผเป็น1ใน100รายชื่อของ Times ด้วยนะคะโดยคุณพิธาเนี่ยถูกระบุนะคะถูกคัดเลือกให้อยู่ในหมวดของหมู่ผู้นำคุณเห็นไหมคะนี่คือความภาคภูมิใจจริงๆนะเขาติดอยู่ในหมวดหมู่ของผู้นำนะของโลกเลยเขาบอกว่านิตยสาร Times นะคะได้ระบุถึงนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์นะคะบอกว่าสิ่งเดียวที่น่าทึ่งยิ่งกว่าชัยชนะในการเลือกตั้งของคุณพิธานั่นก็คือวาระอันสุดโต่งที่คุณพิธานั้นพยายามที่จะดิ้นรนเพื่อให้บรรลุถึงเป้าหมายของพรรคก้าวไกลของบัณฑิตจากมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดนะคะแล้วก็ได้รับคะแนนเสียงถึง 38% ในการเลือกตั้งของประเทศไทยเมื่อวันที่ 14 พฤษภาคมที่ผ่านมาแต่เส้นทางสู่อำนาจของพิธานั้นได้ถูกขัดขวางโดยวุฒิสภาที่ไม่ได้รับการเลือกตั้งและความท้าทายทางด้านกฎหมายอย่างมากมายเลย บอกว่าผมเนี่ยภูมิใจกับความสำเร็จของเราพิธาได้กล่าวนะคะแล้วก็บอกว่าเรานั้นสามารถทำอะไรได้อีกมากมายเพื่อทำการตรวจสอบและถ่วงดุลในรัฐสภาและได้พูดในนามของประชาชนด้วยเพราะบอกว่าทั้งนี้นะคะนายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจนะคะหรือว่าคุณธนรเนี่ยเป็นอดีตหัวหน้าพรรคอนาคตใหม่นะคะก็เคยได้ติดอันดับนะคะของนิตยสาร Times มาแล้วในปีคศนะคะ 2019 ที่ผ่านมาเพราะฉะนั้นเนี่ยคือถือได้ว่าเป็นความภาคภูมิใจของบรรดาคนที่สนับสนุนทางพรรคส้มอย่างมากมายเพราะว่าคุณเห็นไหมคะว่าที่ผ่านมาเนี่ยเราเคยพูดมาแล้วนะว่าคนบางกลุ่มเนี่ยที่พยายามด้อยค่าหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยเราถามนิดนึงนะคะว่าคุณพิธาเนี่ยเขาไปซื้อคนทั่วโลกไหมไปซื้อคนที่ช่วยกันโหวตอะไรไหมก็ไม่ใช่นะแต่คุณสังเกตไหมว่าในนานาประเทศเนี่ยเขาให้การยอมรับนะในหมวดหมู่ของผู้นำด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้มี่ก็เลยอยากจะรายงานให้ทุกคนได้ฟังนะคะว่านี่คือความภาคภูมิใจของพวกเรานะว่าเราเนี่ยไม่ได้เลือกผิดคนนะถึงแม้ว่าใครจะพยายามด้อยค่าหรืออะไรก็แล้วแต่แต่คุณดูแล้วกันว่าทั่วโลกเนี่ยเขาให้การยอมรับนะคะเพราะฉะนั้นก็ภูมิใจได้เลยจ้านะคะว่าคุณพิธาเนี่ยก็ได้รับการโหวตนะเป็น1ใน100ของผู้นำทั่วโลกเลยด้วยซ้ำซึ่งเป็นผู้ที่ทรงอิทธิพลนะคะ